สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาปลูกผักกันอีกแล้วนะ สวัสดีนะครับนี่เป็นช่องรองผมนะ ก็สำหรับไปปลูกผักนะ ก็เลยมาแบบ simulation ในการปลูกผักเหมือนกันนะ เกมชื่อว่า HayDay นะครับ วันนี้ก็พบกันเป็น Day ไฟว์ นะครับ วันที่ห้านะ สำหรับการไลฟ์ของเกม HayDay นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่วงปลายปีนะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกท่านนะครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบ้านนิดนึงนะ จะเป็นละแวกบ้านตี้เรานะ อ่า ผมยัดของให้เพื่อนหมดแล้วนะ อันที่ที่พอมีนะครับผม อันนี้ขวานมีเพื่อนให้สองอันด้วย อ๋อ เป็นมัมมี่ อ่า ได้ขวานมาสองเล่มนะครับผม ขวานก็ได้เป็นเล่มหรือเรียกเป็นด้ามนะ คุณพิงค์สโนเดย์สวัสดีครับ ใช่ไหม ขวานเขาเรียกเป็นเล่มปะ ขวานหนึ่งด้ามอย่างงี้ไหม คุณสุสวัสดีครับ ไข่มุกโอเคสวัสดีครับ เจนนี่ห้าห้าสวัสดีครับ คุณแอปสวัสดีครับ จี เอ็ม Boy สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในภารกิจ เอ่อ แข่งม้านะ เป็นแข่งม้าแบบจัดเต็มเลยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ทำภารกิจแข่งม้า สิบหก ภารกิจนะ ก็เกินเหมือนคูณสองไปเลยอะ่ะ สวัสดีคนดูทั้งสามท่านเลยนะครับ คุณเฟรม บีบี สวัสดีครับ คุณเชฟ จอนนี่ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ทำแบบไปประมาณ สิบสาม ภารกิจนะ เหลือสามภารกิจสุดท้ายนะ ก็ตอนนี้ผมรับภารกิจใหม่เป็น กิจกรรมไปเช้าเย็นกลับนะครับ ก็ตกปลา ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ แล้วก็ส่งรถกระบะ เจ็ด คันนะครับ เจ็ด ภารกิจนะ แล้วก็จะเป็นฮอทดอกนะ ฮอทดอก เจ็ด อันนะครับผม เจ็ด แท่งนะ สวัสดีคนดูนะครับ ใครยังไม่รู้จักเกมนี้ก็ชื่อว่า HayDay นะ เป็นเกมทำฟาร์มนะ ปลูกผักนะครับผม ใครยังไม่รู้จักกันผมก็ชื่อเล่นชื่อเฮานะ เฮาที่แปลว่าบ้านนะ สวัสดีคนดูทั้งเก้าท่านด้วยนะครับผม ได้หมุนอีกครั้งฮะ สวัสดีคนดูทั้งสิบท่านนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม คุณอุ้มสวัสดีครับ เอ็ม บี เอ ที สวัสดีครับ คุณเน็ตสวัสดีครับผม คุณแวน คุณฟอร์มนะ คุณเมย์สองห้าสองเท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้าธันวานะ ก็ข้างบ้านก็เริ่มฉลองแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราผลิตเหยื่อตกปลาไว้ก่อน นี่จะเป็นเกี่ยวกับพวกกระชัง พวกเป็ดอะไรอย่างงี้นะ มีแหด้วย ตรงนี้ผมอัพหมดแล้วนะครับผม อันนี้เป็นแมปของสระน้ำเอาไว้ตกปลานะ ผมขยายเต็มหมดแล้ว ทั้งได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะ แล้วตรงนี้ตรงนี้เป็นอ่าผมก็ขยายเต็มช่องละอันนี้เอาไว้แบบผลิตขนเป็ด ส่วน lobster ก็บ่อตก lobster ก็ขยายครบแล้วนะ ฟาริดาสวัสดีครับผมฟาริดาคุณดานะสิริทิพย์สวัสดีครับคุณน้ำคุณน้ำตาลสวัสดีครับยูเซอร์สามแปดแปดสามสวัสดีครับ กุ๊บกิ๊บนะวิสตอมสวัสดีครับกรกนกสวัสดีครับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็ add add friend กันมาได้นะ อันนี้เป็นโค้ดของผมนะครับผมก็ แฮชแท็ก วาย เก้า จี วี วี พี เก้า พี พี นะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กด้วย ก็ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับผมคุณเบล ที่แปลว่าไม่ผอมมา <laughs> สวัสดีครับ ดาริกาสวัสดีครับสิริพรสวัสดีครับคุณเอิญคุณนาตยาสวัสดีครับใครยังไม่รู้จักกันผมชื่อเล่นชื่อเฮานะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยเด้อนานไลฟ์ทีนะป้าเดี๋ยวนี้เราตกปลากันนะ ผมจะใช้เป็นเหยื่อตกปลาธรรมดานะครับผมก็ เป้าของเราก็คือตกปลา น้ำหนักยี่สิบห้าปอนด์นะน้ำหนักรวมกันนะ ตัวหนึ่งอาจจะเฉลี่ยที่ประมาณ สามถึงสี่ ปอนด์เนี่ยถ้าตัวใหญ่อะนะ แต่มันขึ้นอยู่กับเหยื่อตกปลาด้วยแหละถ้าเราใช้เหยื่อที่คุณภาพสูงมันก็จะได้ ปลาชนิดพันธุ์ที่ดีแล้วก็ได้น้ำหนักที่เยอะด้วยอ่าอันนี้เราได้ สามจุดเก้า เลยนะถือว่าถือว่าเยอะนะส่วน ตำแหน่งบ่อก็สำคัญนะ ตำแหน่งบ่อที่เราขยายเพิ่มใหม่พวกนี้จะมี โอกาส drop ปลาที่สูงขึ้นแล้วก็ปลาพันธุ์ที่หายากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าสนใจเล่นเกมนี้ก็โหลดมาได้ทั้งสองไอ้นี่เลยนะ ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับผม HayDay นะตัว H ขึ้นนะผม ก็เป็นเกมเก่ารุ่นแบบรุ่นเดอะๆเลยอะสิบปีแล้วอะ ใครที่มาเล่นใหม่ก็ทันนะครับผมน้องสาวผมก็ อ่าน้องสาวแบบมาดูไลฟ์ก็เลยแบบเฮ้ยสนใจอยากเล่นด้วยก็เพิ่งเล่นประมาณได้เดือนสองเดือนก็เลเวลสามสิบสี่สิบละ เกมนี้ใครเล่นบ่อยก็จะแบบ level up ไวครับผม อันนี้ ประเภทเบ็ดมีเยอะนะมีมีสีทองสีม่วงสีน้ำสีฟ้าสีเขียวแล้วก็เป็นไส้ไส้เดือนนะครับผมไส้เดือนจะเป็นอันฟรีนะที่เราผลิตฟรี ส่วนเบ็ดสีสีจะใช้ตั๋วนะ ตั๋วได้มาจาก ของรางวัลด้วยแลกรับด้วยแล้วก็ส่งเรือนะภารกิจส่งสินค้าที่เรือเงี้ยของรางวัลจะได้มาเป็น ตั๋วนะตั๋วสีต่างๆก็ ตั๋วสามารถนำไปแลกสัตว์เลี้ยงได้ หลายพันเลย ม้าแมวสุนัขหนูนกยูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือการ เอาตั๋วมามาผลิตเป็นเหยื่อตกปลานะ อย่างสีทองเนี่ยก็จะเป็นแรที่สุดก็ จะเพิ่มโอกาสได้พันธุ์ปลาที่มันแบบพันธุ์ปลาชนิดใหม่พันธุ์ปลาหายากแล้วก็ โอกาส เพิ่มน้ำหนักของปลาด้วยนะครับมันก็จะมีสมุดคอลเลกชันอยู่นะอยู่ที่ข้างข้างผลิตเหยื่อตกปลาเนี่ย เดี๋ยวผมตกปลาเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ มันจะเป็นสมุดคอลเลกชันสำหรับสะสม ชนิดปลาแต่ละพันธุ์นะครับผม ถ้าเราได้ปลาตัวนี้พันธุ์ใหม่เราก็จะได้รางวัลเป็นเพชรด้วย แล้วก็ถ้าได้ปลาสามอันดับอ่ะ มันจะเป็น top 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 น้ำหนักอ่ะ น้ำหนักเยอะสุดของพันธุ์นี้สามตัว ก็จะสะสมเป็นน้ำหนักในคอลเลกชัน ถ้าได้น้ำหนักที่ใหญ่ ถ้าได้ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะอย่างเงี้ย ก็จะทำลายสถิติ แล้วก็สามารถได้รางวัลใหม่เพิ่ม แล้วก็สร้างสถิติใหม่ในคอลเลกชันของเราด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะ TikTok ดาราสวัสดีครับ คุณชิปแอนชา สวัสดีครับ พี่ละพงศ์สวัสดีครับ คุณเนม สวัสดีครับ คุณริว สวัสดีครับ น้องโฟกัส สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาตกปลากันนะ map map ที่สองนะครับ สำหรับเอาไว้ตกปลานะ เอาเนื้อปลามาผลิตอาหารนะครับผม ตอนนี้ผมทำภารกิจเป็นตกปลา ยี่สิบห้า ปอนด์นะ น้ำหนักรวมนะครับผม อ่ะ น่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวดูนิดนึง อ่า ตอนนี้ด้านขวานะครับ จะเป็นตกปลา ยี่สิบห้า ปอนด์นะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันที่สองจะเป็นส่งรถ เจ็ด คันนะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นทำฮอทดอก เจ็ด แท่งนะ เดี๋ยวผมจะตกให้มัน ให้มันได้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวตกอีกสักอันแล้วกัน เดี๋ยวอีก สองสาม อันผมจะวางเบ็ดอันอื่นให้ ให้ดูนะครับ ว่ามันมีหลากหลาย การตกปลามีอยู่ อ่า ในแมปตกปลาเนี่ยจะมีอยู่สาม มีอยู่สี่สิ มีอยู่สี่อย่างนะครับ ในการตกสัตว์น้ำนะ หนึ่งก็คือเบ็ดตกปลานะ ก็คือจะใช้เหยื่อพวกเนี้ย สองก็คือจะใช้แหนะครับ แหนี้ เครื่องทำตะข่ายนะ เป็นตะข่าย ก็คือเหมือนแหอวนอะ เอาไว้หว่านนะครับ จะใช้ครั้งหนึ่งจะใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ใช้เสร็จแล้วมันก็จะคูลดาวน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แห ไอแหตะข่ายเนี่ย ตะข่ายจับสัตว์นะครับ ชื่อ ชื่อเต็มๆมันนะ ก็มีสองแบบก็คือแบบสร้างธรรมดานะ แล้วก็แบบที่สองก็คือใช้เพชรสร้าง ใช้เพชรสร้างจะ จะเพิ่มโอกาสได้ปลาแล้วก็ได้เพชรด้วย คือเราสร้างด้วยเพชรอะ โอกาส drop เพชรก็จะมี แล้วก็รู้สึกจะ cooldown ไวกว่า cooldown สิบสองหรือยี่สิบชั่วโมงแหละผมจำไม่ได้ เอาน้องโฟกัสว่าไงนะ ช่วยต้นไม้หน่อย โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตกปลาเสร็จเดี๋ยวไปช่วย แล้วก็อัน อันสุดท้ายก็จะเป็น อ่ะ สองสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะ เป็นกับดัก lobster นะครับ ก็เอาไว้ เอาไว้จับ lobster นะ แล้วก็เป็นอันนี้กับดักเป็ดนะครับ เป็นห่วงยางเอาไว้ เอาไว้ดักเป็ด แล้วก็จะเอาเป็ดมาลูดตรงนี้ด้านขวา ไว้ผลิตเป็นขนเป็ดนะครับ อ่ะ ช่องที่เหลือผมจะใส่อันอื่นนะ ให้ดู อันนี้ผมจะใส่เป็นตะข่ายจับปลานะครับ ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็แตะ cooldown นะ อ่ะ เหยื่อ ตะข่ายตกปลาจะใช้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะ หนึ่งครั้ง แต่ ยี่สิบ ชั่วโมงนี้มันได้เยอะนะ มันจะได้ปลาประมาณ สามถึงสี่ ชิ้น ได้ปลาด้วย มีโอกาส drop ได้เพชรด้วยอะไรเงี้ย กิฟกี้ สวัสดีครับ ส่วนพวกเนี้ย เราตกปลาบริเวณอันนี้ cooldown สองชั่วโมง อันนี้ cooldown สามชั่วโมง ถ้ายิ่งไกลยิ่ง ยิ่ง cooldown นานนะ อันนี้ใกล้ๆเนี่ย cooldown สองชั่วโมงนะครับผม อย่างเมื่อกี้ตรงนี้ข้างล่างๆเนี่ยเป็น สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะ กมลชนกสวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น กับดักเป็ดนะเนี่ยจะเป็นห่วงยางเป็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็น lobster ดัก lobster นะ จะใส่ให้ดูปึ้งเป็นตัวอย่างนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบ้านนี้นะครับ จะเป็นสมุดคอลเลกชันนะ อันนี้ผมปกตกได้ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้รับรางวัล Sunfish Long Gear นะครับ ใช้ ใช้ เหยื่อสีม่วงตกนะ เนี่ยก็จะมีแรงค์ห้าอันดับนะ ตั้งแต่ Gold Silver อ่า อีกสองสีผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสีเขียวกับสีทองแดงนะ เนี่ยอันนี้ได้ปลาพันธุ์ใหม่มาแล้วก็ ได้ ได้น้ำหนักด้วยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับแบบตกปลา อ้าวว่าไง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูแมป เดี๋ยวเราไปดู อ่า ฟาร์มเนาะ ฟาร์มของคนดูนะ เป็นน้องโฟกัส รู้สึกน่าจะเพิ่ง add ผมมา สามสี่ วันก่อนอะ น่าจะเลเวลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นั่นแหละครับ ใครสนใจก็หลังไมค์ได้นะครับ หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ใครจะ add friend นะ หรือใครอยากเข้ามาปาร์ตี้ละแวกบ้านก็ได้นะ จะเข้ามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่ น้องโฟกัสบอกเลเวลก็ดีนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าจะเลือกแถวๆสามสิบเนี่ยแหละ ใช่ปะ คือเพื่อนผมเยอะนิดนึงเพราะว่า ถ้าเพื่อนเยอะมันจะเพิ่มช่องด้วยนะ ช่องร้านค้าเราอะ ร้านค้าหน้าบ้านเราอะ มันจะเพิ่มช่องให้แบบ ให้มีช่องเยอะขึ้นด้วย ถ้าใครเพื่อนเยอะ ผมก็เลยแบบ add friend ไว้เยอะ อ่ะโฟกัสเลเวลตอนนี้เลเวลใส่ ล่าสุดผมมาดูนี่เลเวลสามสิบนะ อ๋อนี่ไง อู้เต็มเลยน้องบอกให้ไปช่วยชุบต้นไม้ พวกต้นไม้พุ่มไม้เนี่ย ถ้าเราเก็บ เก็บครบจำนวนประมาณสองครั้งมั้ง มันก็จะเฉาตายนะครับผม <coughs> พอเฉาตายเสร็จเราก็ต้องกดขอความช่วยเหลือเพื่อนก็จะมาชุบชีวิตให้นะ พอชุบเสร็จแล้วก็ cooldown เสร็จแล้วเงี้ย ต้นไม้ก็จะสามารถผลิตได้อีกครั้งหนึ่ง พอเราผลิตเราเก็บเกี่ยวเสร็จอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเฉาตายแบบถาวรนะ เราก็ต้องใช้เลื่อยหรือ หรือขวานมันมาโค่นนะ เลื่อยสามสิบสาม โอเคครับ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ฟาร์มของน้องโฟกัส โอ้ด้านบนมีสองอันด้วย อันนี้เราได้คะแนนค่าช่วยเหลือด้วยนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ในการช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็เพิ่มเลเวลให้เราด้วยนะ แล้วก็ตรงกระบะนี้ก็จะกับเรือเนี่ย ก็จะสามารถกดไปช่วยได้ แต่ว่าเจ้าของฟาร์มจะต้องไอ้นี่ด้วยนะ ต้องขอความช่วยเหลือด้วย เดี๋ยวเราเรียบร้อยนะครับ น้องโฟกัสพี่เก็บให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นฟาร์มของผมนะ ฟาร์มผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้จัดเลย ผมเน้นจัดเรียงเอาความสะดวกนะ เอาความใกล้ เอาความแบบติดติดกันผลิตง่าย เก็บเกี่ยวง่าย เป็นแยกเป็นโซนๆอะ โซนตรงกลางจะเป็นปลูก เอาไว้เก็บเกี่ยว เอาไว้ผลิต ด้านบนจะแบบเอาไว้แบบพวกไม้พุ่มไม้ผลไม้ยืนต้นอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นโซนแบบ ไอ้พุ่มไม้ผสมเกสร อันนี้จะเป็นสัตว์เนี่ย หมูหมากาไก่ แกะแพะม้านกยูงอะไรเงี้ยครับผม ผมจะไว้ใกล้ๆกันจะได้ง่าย ด้านล่างผมก็ขยายแล้ว แล้วก็จะเป็นสำหรับผลไม้ผลไม้ผลิตนะครับผม เอ่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ หลักๆเรามาดูตอนนี้เราทำภารกิจแข่งม้านะครับผมทำ เสร็จหนึ่งอย่างและอีกสองอย่างก็กำลังผลิต ตอนนี้เราต้องมาโฟกัสที่อันนี้นะ เดี๋ยวดูอันไหนอันไหนเราเสร็จแล้วบ้าง อันนี้ยังนะเราขาดเสื้อชมพู อันนี้เราขาดป๊อปพริกอีกสามอัน ครบแล้ว น่าจะส่งได้แล้วนะ โอเค เจ็ดคันนะครับผม
เดี๋ยวค่อยมาย่างกินก็ได้ เอาต้มแล้วก็ย่าง
ไปแล้วหนึ่งคันนะ อันนี้ผมขอความช่วยเหลือไว้นะ อันนี้หมวกเหรอ หมวกผมไม่ได้ผลิตอ่ะ เรา เราไม่มีผ้าฝ้ายรู้สึก ติดไอ้นี่อยู่ นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ผมนานๆไลฟ์ทีนะประมาณสัปดาห์ละครั้งอาจจะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์ว่างๆ ปกติจะไลฟ์ตอนกลางคืนไงช่วงแบบก่อนนอนชิวๆอะไรเงี้ยกิจคนเดิมคุณแตงสวัสดีครับคุณนัทนัทจ๋าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ใครก็มาทักทายกันได้นะใครยังไม่รู้จักกันผมชื่อเล่นชื่อเฮานะ ฟาร์มเฮาส์อะเฮาส์ที่แปลว่าบ้านนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยใครก็มาทักทายกันได้นะครับผมครับผม ปกติผมจะ stream ช่องหลักของผมนะจะเป็นชื่อว่า อ่า อะไรนะบ้านผักนายเฮาเลิมนะครับจะเป็น stream เกม อาร์ โอ วี นะส่วนอันนี้จะเป็นช่องรองเอาไว้สำหรับลงคลิปปลูกผักอะไรทำนองนี้ครับผม ก็นานๆก็จะมาไลฟ์ปลูกผักทีแบบชิวๆก่อนนอน อะไรเงี้ยครับก็ใครสนใจก็ add กันมาได้นะผมก็รับรับ friend ทุกท่านเลยใครอยาก add ใครอยากเล่นด้วยใครอยากให้แบกใครอยากได้ของอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอเข้ามาในละแวกบ้านเข้ามาในปาร์ตี้เล่นด้วยกันได้สนุกสนุกนะมาแจกของมาแลกของอะไรกันได้อันไหนใครต้องการความช่วยเหลือก็ ถ้าผมมีผมก็จะช่วยเหลือหมดนะถ้าเพื่อนอยู่ในละแวกบ้านอ่ะ ขอให้ช่วยผมก็เล่นบ่อยอยู่แล้วก็ ด้านด้านอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ละแวกบ้านในบ้านเราเนี่ยเพื่อนขอความช่วยเหลือผมถ้าผมมีผมยัดให้หมดเลย อ่าพูดแล้วก็ผมก็ขอบ้าง <laughs> ผมขอแต่เลื่อยกับขวานเนี่ยแหละ วันนี้ก็แวะมาอ่าพาดูพามาตกปลานะหลักๆจะพามา เยือนบ่อตกปลานะครับแล้วก็ภารกิจแข่งม้าจุกๆเลยช่วงนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อันที่เหลือเดี๋ยวเรายังขาดอยู่ก็ค่อยๆทยอยไปฮะ ตอนนี้รถเราส่งไปที่ห้าคันและขาดอีกสองคันก็น่าจะครบแหละ วันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย เครื่องร้อนเหรอ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า